เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่สันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากรานไม่แกล้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงคลิปพิเศษ ดาวพฤหัสบดีได้มีการย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎ นะคะ เป็นมหาอุดส่งผลอย่างไรนะคะ กับชาวตุลบ้างคลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 เป็นช่วงเกือบๆ 3 เดือนนะคะ ที่ ดาวพฤหัสบดีจะได้มีการย้ายมาสถิตที่ราศีกรกฎ นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าคราวนี้เขาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด เป็นตำแหน่งที่สูงเด่นเป็นสง่า เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยทีเดียว นะคะ และอยู่ในเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าเรือนกัมมะ ซึ่งก็คือเรือนที่เกี่ยวข้องกับการงานโดยตรงเลย และส้มจะบอกว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่ 10 ถ้าเกิดว่ามีดาวใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในเรือนที่ 10 ต้องบอกว่าชื่อเสียงมาแน่นอน เรียกว่าตำแหน่งใหญ่เลยแบบ ใหญ่กว่าการอยู่ในเรือนอื่นๆ <laughs> วาสนาบารมีเกี่ยวกับเรื่องงาน ดี ใหญ่กว่าเรือนอื่นๆ ชื่อเสียงปังมากกว่าเรือนอื่นๆ ต้องบอกแบบนี้เลยนะ ถ้าอยู่ในเรือนที่ 10 นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเรือนที่ 10 เลย มันจะมีโอกาสสำคัญสำคัญ เข้ามาหาคุณ นะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้แน่นอนส้มต้องบอก นะคะ เขามาจากเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าเรือนสหัชชะ แล้วก็มาจากเรือนอริด้วยนะคะ ซึ่ง ส้มมองว่าสิ่งดีๆก็คือในเรือนสหัชชะเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการเดินทางในระยะใกล้ๆซึ่งส้มก็มองว่างานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารหรือการเดินทางนั้นดีมากๆมีเกณฑ์เดินทางรับทรัพย์เดินทางไปทำงานแล้วได้ทรัพย์กลับมานะคะได้ชื่อเสียงได้ดวงที่ปังเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกนะคะและคุณจะได้เข้าไปอยู่ในแวดวงของ แวดวงใหม่ เพื่อนฝูงใหม่ๆ connection ใหม่ๆซึ่งมีคนแนะนำไป เป็นการอัปเกรดชีวิตตัวเองก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะคะในเรื่องของการที่แบบ คุณจะได้อัปเกรดในเรื่องของชีวิตในเรื่องการงาน นะคะซึ่งก็ส่งผลน่ะเหมือนคุณจะเข้าไปอยู่ในแวดวงที่ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะก็ทำให้คุณมีการพัฒนาในเรื่องของการงานด้วยนะพัฒนาในเรื่องของประสบการณ์ให้กล้าแข็งมากขึ้นด้วยนะคะ อีกกรณีหนึ่งเขามาจากเรือนอริ อริมาอยู่ในเรือนกัมมะคุณจะขยันขันแข็งมากๆหนักเอาเบาสู้งานเงินเข้ามารัวๆก็รับรัวๆแต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพ นะคะบางทีรับเยอะเกินเอาให้แบบ พอดีพอดี พอดีพอดีกับเรื่องสุขภาพนะ แล้วจะดี นะคะต้องใจเย็นๆนิดนึงในการรับงานอีกกรณีหนึ่งด้วยความที่ว่า คุณมีชื่อเสียงมีดวงที่ดีมีชื่อเสียงมากๆนะ มีวาสนาแหละ นะคะแต่ก็ส้มก็ต้องบอกแบบนี้ว่าใครที่ทำดีมาตลอดเท่านั้นแหละ มันก็ต้องผ่านการทำมาเนาะจะเรียกว่าวาสนาทั้งหมดมาได้ไหมล่ะมันคือการพยายามทำมาอย่างตั้งใจจริงๆแล้วพอมาอยู่ในช่วงนี้มันเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้รับเป็นของขวัญจากการที่คุณทำงานหนักมาไง แต่หลายคนเขาก็ไม่เข้าใจหลายคนเขาก็อิจฉา อาจจะมาเป็นศัตรูกับเราได้เพราะฉะนั้นให้คุณระมัดระวัง นะคะเรื่องของการที่ จะอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราด้วย หน้าแก่กว่าเราหรือว่าอายุเยอะกว่าเราแบบนี้นะคะมาเป็นศัตรูกับเรา เพราะว่าอะไรไม่ชอบให้เราโดดเด่นกว่าเอาง่ายๆคุณก็อาจจะต้องแบบ ไม่เป็นอริกับเขาเนาะเราก็ต้องอยู่นิ่งๆของเราอะอะไรดีๆเราก็อย่าให้พลังงานไม่ดีมาเข้ามาใกล้เนาะประมาณนี้ นะคะมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง Nine of Cups นะคะดีมากพลังงานเสน่ห์ดีมากๆในช่วงตุลาเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางจริงๆได้รับรางวัลได้รับการการันตีหรือว่าเสน่ห์ดีมากๆในการทำงานทำอาชีพนะคะทุกอย่างคล่องตัวมากๆเลยนะคะไปที่ไหนผู้คนนิยมชมชอบเพราะว่าอะไร คุณพูดดี พูดดีเจรจาดีมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสเนี่ยค่ะ6เหรียญมีแต่คนให้โอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ให้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีค่ะ นะคะตัวคุณเองเนี่ยน่ารักด้วยแหละ นะคะเพราะฉะนั้นคนรอบข้างก็เลยแบบดีกับคุณมากๆนะคะ ตัวคุณเองน่ะ เป็นคนที่ใจดีกับคนอื่นเช่นเดียวกันมีความเมตตาเช่นเดียวกันนะคะ มองว่าในเรื่องงานเงินดีฉ่ำเลยในช่วงตุลา นะคะ แล้วก็ แต่ส้มบอกแบบนี้นะว่าในเรื่องของการลงทุนให้ระงับระงับหน่อย ขึ้นไพ่7เหรียญคุณอยากมีเงินมากกว่าเดิม แต่คุณอาจจะคิดที่จะไปลงทุนซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยได้ผลดีสักเท่าไหร่นะ คือต้องบอกว่าบางเรื่องบางอย่างถ้าเกิดเป็นการลงทุนเองเนี่ย ให้พักๆไว้ก่อนดีกว่า ส้มต้องบอกแบบนี้ ขึ้นไพ่4ถ้วยเนี่ยค่ะถ้าคุณไม่พอใจในจุดที่คุณมี แล้วไปหาทำอะไรที่มันเป็นการลงทุนเพิ่ม ไม่ work นะ คุณต้องพอใจในสิ่งที่คุณได้รับเพราะมันมีมากกว่าคนอื่นๆแล้วตอนนี้มันแลดูโดดเด้งและโดดเด่นกว่าคนอื่นๆแล้ว คุณต้องพอใจในจุดที่คุณมีนะ ถ้าคุณไม่พอใจแล้วคุณไปลงทุนเพิ่มไม่ดีอ่ะต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ ในช่วงธันวานะคะขึ้นไพ่ The Chariot ค่ะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศใครที่รอโอกาสมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายนะคะหรือในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางแบบนี้จะคล่องตัวมากๆเลยแล้วก็สร้างเงินให้คุณมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าเป็นการมูฟไปข้างหน้าแบบรวดเร็วและมั่นคงด้วยนะคะเกณฑ์การเดินทางโยกย้ายหรือว่าย้ายงานใครรอในเรื่องของการโยกย้ายที่ทำงานก็จะไปพร้อมกับตำแหน่งด้วยแล้วก็ได้เงินดีมากกว่าเดิมเลย คุณจะได้มีอ c เซสซอรี่ที่คุณต้องการบ้านรถอะไรต่างๆแบบพร้อม แต่เรื่องที่ส้มจะบอกก็คือส้มมองว่า10ถ้วยใครที่ศีลไม่เสมอกับคุณอาจจะเป็นในเรื่องของหุ้นส่วน เพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่า อาจจะมีปัญหากับคุณได้ซึ่งคุณไม่ควรมีปัญหากับเขา เข้าใจใช่ไหม คือ อาจจะมีอย่างที่บอกอะมีคนอิจฉาเรานู่นนั่นนี่ นะคะแล้ว อาจจะมีพลังงานคนใกล้ชิดที่ไม่ชอบเราและมีปัญหากันได้ นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณออกห่างดีกว่าอะไรที่เป็น toxic ออกห่างเพราะว่าชีวิตเราดีแล้วอะ ชีวิตเราดีนะ เพราะฉะนั้น ให้คุณแบบก็ถือว่าถ้าใครที่จะต้องออกไปห่างไปจากเราก็ถือว่าสิ่งไม่เสมอกับเราก็ให้เราปล่อยวางดีที่สุด นะคะเพราะชีวิตเรากำลังจะดีมากๆนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภนะคะมาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหมดเลยผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายผู้ชายจะนอนไม่ค่อยหลับเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับขี้คิดมากผู้หญิงจะเป็นคนที่เสียงดังและมีความรู้ ที่อยู่ใกล้ชิดเรานะคะ เลขนำโชคนะคะได้ 36 หรือ 39 ขึ้นไพ่หัวกลับ 36 หรือ 39 นะคะ ขอบคุณชาวตุลนะคะ ขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนะเงินเข้าเป๋าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็